สวัสดีครับผม ผมพ่อโยบ้านคำบง ศูนย์เรียนรู้สวนสมุนไพรภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงบ้านคำบง ซึ่งวันนี้ผมมีสมุนไพรเกล็ดปลาช่อนมาฝากครับผม เกล็ดปลาช่อนเป็นไม้มงคล มักใช้เมื่อ นำข้าวขึ้นยุ้งฉาง มีชื่ออื่นว่าหญ้าสองปล้อง ลูกหนีบต้น กาสามปีกเล็ก เกล็ดปลาหมอ เกล็ดดิ้นใหญ่ ลิ้นต้น รสยา รสจืดเฝื่อน ใช้เปลือกต้นต้มดื่มแก้โรคตา ใช้เปลือกต้นต้มดื่มแก้ท้องร่วงท้องเสีย ใช้เปลือกต้นต้มดื่มแก้อาการตกเลือด ใช้รากต้มดื่มแก้ตับพิการตับทำงานผิดปกติ ใช้รากร่วมกับ รากดูกอึ่ง รากกาสามปีกใหญ่ หรือเกล็ดปลาช่อนใหญ่ รากโมกมัน รากหางหมาจอก ใช้ต้มดื่มแก้อาการภูมิคุณไสยอันเป็นอาการผอมแห้ง ใจสั่นเพ้อคลั่ง ใช้รากต้มดื่มแก้อาการปวดฟัน ใช้รากต้มดื่มแก้อาการเลือดเป็นลิ่มเลือด ใช้รากต้มดื่มแก้อาการซักในเด็ก แก้อาการปวดท้อง ใช้รากต้มดื่มแก้อาการปวดเส้น ปวดข้อ ปวดกระดูก ปวดบั้นเอว ปวดหลัง ใช้รากตำพอกแก้ปวด เคล็ดบวม ใช้ใบ ต้มดื่ม แก้ไข้ ไข้จับสั่น ใช้ใบต้มดื่ม แก้ปัสสาวะพิการ ใช้ทั้งต้นต้มดื่ม แก้ตับพิการ ใช้ทั้งต้นต้มดื่มแก้พยาธิใบไม้ในตับ สำหรับกระผมพ่อโยบ้านคำบง ศูนย์เรียนรู้สวนสมุนไพรภูมิปัญญาท้องถิ่นตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง บ้านคำบง ซึ่งวันนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดติดตามเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆ กราบสวัสดีครับผม